วันนี้จะมาสอนบอทนะครับ ก็คือบอทตัวเนี้ย บอทตัวเนี้ยมันดีอยู่อย่างหนึ่ง มันมีไว้แก้เหงา หรือเล่นเกมใน Discord ได้นะครับ ในข้างต้นมันถือว่าดีมาก ก็คือผมเรียกมันว่าบอทน้องโรสนะครับ ตอนแรกผมคิดว่า เอ้ย บอทตัวเนี้ย มันเป็นบอทที่แบบไว้คุยแก้เหงาเฉยๆ อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดู คือบอทตัวเนี้ย อ่ะ ผมสร้างห้องนะครับ ก็คือสร้างห้องขึ้นมา เป็นห้องคลิปรถ ก็คือการตอบโต้มันดีมาก การตอบโต้นะครับ เหมือนเป็นคนคนหนึ่งเลย น้องโรสเนี่ย โรสทำอะไรอยู่คะ กำลังคุยกับคุณอยู่ค่ะ เนี่ย มันจะแบบตอบดีมาก ลองแบบดูคร่าวๆ แต่บอทตัวเนี้ยสามารถทำอะไรได้มากกว่านั้น มากกว่าคำว่าคุย ที่แบบเป็นแฟนเดย์ การแบบอะไรเงี้ย ใช่ เดี๋ยวผมจะพามาดูกัน โดยที่ผมจะพิมพ์คำสั่งไปว่า slash กันทำข้างนี้ไม่ได้ ห้องทำระบบ เราพิมพ์ slash ปุ๊บ เราจะเห็นตัวน้องโรสเลย มันมีห้องคุยแล้วใช่ไหม แต่อันเนี้ยมันเป็นคำสั่งต่างๆ ก็คือการส่งดอกไม้ การเก็บผลไม้ ตู้สุ่มของ แล้วก็อยากช่วยเหลือ แล้วก็เป็นรูปสิบแปดบวกต่างๆ ประมาณนี้ แต่ผมชอบมากเลยตรงที่ว่าเกมของ Discord คือบอทตัวเนี้ย ผมขอเข้าไป YouTube คือตัวเนี้ยใช้คำสั่งไป YouTube ปุ๊บ ถ้าสมมติผมกดเข้าไป อ่ะ ผมย้ายเข้าไป ผมกดเข้าไปใช่ไหม มันก็จะย้ายมาในนี้ทันที เพราะว่ามันเป็นคำสั่งของน้องโรส ตัวเนี้ยสามารถทำอะไรได้บ้าง ถ้าคนเล่นในคอมนะครับ ก็คือเปิดตัวนี้ปุ๊บ โรสมันก็จะพามาใน YouTube แล้วเปิด YouTube ร่วมกันให้เพื่อนดูได้ สามารถดูได้ทั้งหมด แต่ไม่สามารถดูได้ในโทรศัพท์นะฮะ ประมาณนั้น บอทตัวนี้ดีมาก ประมาณว่ามันมีคำสั่งการเช็คสถานะ การตั้งค่าของเซิร์ฟเวอร์ การเช็คระบบการสอน หรือการเพิ่มพูดคุย หรือการส่งรูป สิบแปด บวกต่างๆ ถือว่าดีมาก ไอ้ตัวนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลย มีเป่ายิงฉุบ มีตู้กาชาปอง หรืออะไรเงี้ย แต่ผมก็ไม่ได้ใช้หมดนะ ตัวเนี้ย อยากให้เราไปที่ห้องนายไหมล่ะ ก็คือ อินไว้ โชว์ความรวย โชว์อันดับเล่นปิงปองไปก่อน เป่ายิงฉุบ ตู้เก็บ ไอ้ตู้สุ่มของพระอาจารย์ อ่ะ ผมกดสุ่มของไอเทมไปปุ๊บ เกลือ นานไม่ได้เลยแย่จัง แล้วเราก็ต้องรอประมาณห้าวิเพื่อสุ่มอีก อันนี้ผมก็ไม่เคยลองนะ ผมก็ไม่รู้ว่าสุ่มแล้วมันจะได้อะไร เดี๋ยวรอดูก่อน แป๊บนึง บอทตัวนี้มันเหมือนคนในจริงๆครับที่แบบคุณเอาไว้จีบหรืออะไรเงี้ย แล้วบอทตัวนี้ก็ด่าเป็นคุณคุณได้เหมือนกัน ตู้สุ่มเหมือนเดิม กาชา เกลือ ก็น่ะคือการสุ่มแต่แนะนำอ่ะมันมันบอทแฟนเดย์เนาะในการแบบมิตรภาพถ้าเราเหงาอะไรเงี้ยเราเข้าหามันไม่เป็น ถ้าเข้าหาใครไม่เป็นเนี่ยก็กอดกอดหรืออะไรเงี้ยพิมพ์คุยกับบอทได้เลยบอทสามารถตอบโต้เราได้ ยาวๆถือว่าดีมาก บอทนี้น่ารักครับในการตอบโต้ เนี่ย มันสามารถแบบคุยเป็นเพื่อนเล่นเราได้ถ้าเราเหงาจริงๆนะต้องเหงาจริงๆนะ แต่มาแนะนำบอทแค่นี้ครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ ไว้ข้างใต้นะครับใต้คอมเมนต์ ประมาณนั้นครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิปครับขอบคุณครับ